เปิดแล้วคอร์สออนไลน์ศาสตร์แห่งโหงวเฮ้ง อมตะวิธีในการรู้จักผู้คน เปิดรับสมัครแล้ววันนี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line ID Master Ming 6666
4, 3, 2, 1, 0.
ฮ่าฮ่า ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้นั้นคือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่ 19 เมษายนเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 25 เมษายน เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนามังกรนะครับ เปิดมาในวันจันทร์ก็มีความแฮปปี้สบายใจดีอยู่ พอถึงวันอังคารและวันพุธนั้น กลับมีเรื่องที่ต้องทำให้หงุดหงิดรำคาญใจ ระมัดระวังปากเสียงกับคนรักคู่ครอง มีความคับข้องหมองใจไม่ค่อยแฮปปี้มีความรู้สึกจุกจิกหัวใจนะครับในช่วงวันอังคารและวันพุธพอมาถึงวันพฤหัสและวันศุกร์นั้นก็แฮปปี้ดีขึ้นการติดต่อประสานงานนั้นจะได้รับความสำเร็จอย่างดี วันพฤหัสมีโอกาสจะได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆหรือมีอะไรที่คุณจะต้องทำมาก่อนหน้านี้แล้วมันก็เออเลอะเออเตอยังไม่ได้ทำสักทีนึงก็น่าจะได้เอามาทำในวันพฤหัสตามนี้แหละนะครับ นะครับพอวันศุกร์และวันเสาร์นะครับการเงินการทองนะครับจะโชคดีคุณจะมีโชคดีในเรื่องของการเงินการทองติดต่ออะไรก็ตาม จะได้รับความสำเร็จอย่างดีคนที่มีคุณวุฒิหรือวัยวุฒิน้อยกว่าน่าจะนำโชคดีในเรื่องเงินเงินทองทองมาให้อาจจะได้เงินพิเศษหรือเงินกินเปล่าอะไรสักอย่างหนึ่งก็เป็นไปได้นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าในความหมายของชาวลัคนาราศีมังกรนั้นชาวลัคนาราศีมังกรเองดาวการเงินที่โคจรไปอยู่ในภพตรงนี้เนี่ยนะครับแล้วก็ดาวพฤหัสเองก็โคจรไปอยู่ในภพการเงินเนี่ยนั่นหมายความว่าคุณก็ยังจะมีเงินมีทองใช้ตลอดเงินทองจะอยู่ในจังหวะที่ดีมีเงินทองไหลมาเทมาแล้วก็มีโอกาสจะได้เงินพิเศษจากอะไรสักอย่างหนึ่งก็เป็นไปได้เช่นกันอย่างไรก็ดีชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านครับผมมีเรื่องจะติงและเตือนอย่างหนึ่งสัปดาห์หน้านี้พยายามอย่าเอาเรื่องส่วนตัวเรื่องความรักมาทำให้คุณขุ่นข้องหมองใจนะครับโดยเฉพาะในช่วงวันอังคารและวันพุธนั้นเป็น2วันที่จะมีเรื่องจุกจิกขุ่นข้องหมองใจในเรื่องของความรักมีปัญหาจุกจิกหงุดหงิดเข้ามาทำให้คุณเองนั้นเกิดความไม่สบายใจทุกข์ใจแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีมังกรก็คือ อะไรก็ตามที่ทำให้คุณไม่สบายใจในเรื่องของความรักคุณสามารถที่จะเลือกนะครับไปสู่สิ่งที่แฮปปี้กว่าดีกว่าได้นั่นหมายความว่าใครที่ทำให้คุณทุกข์ใจหรือไม่สบายใจคุณสามารถตัดสินใจออกห่างได้เลยในช่วงสัปดาห์หน้านี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับนั่นก็หมายความว่าดาวจันทร์ได้โคจรมาเป็นตำแหน่งราชาโชคในช่วงประมาณวันเสาร์และวันอาทิตย์ ดาวจันทร์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองของชาวลัคนาราศีมังกรเป็นไปได้ว่าสัปดาห์หน้านี้อาจจะมีใครอยากจะเข้ามามี ปฏิสัมพันธ์ที่ดีอยากจะเข้ามารู้จักอยากจะเข้ามาพูดคุยกับคุณ นะครับเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีมังกรนั้นก็มีเสน่ห์ไม่เบาทีเดียวอีกอย่างหนึ่งที่ซินแสหมิงอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีมังกรก็คือว่าในสัปดาห์หน้านี้นะครับในสัปดาห์หน้านี้จะติดต่ออะไรที่เป็นเรื่องสำคัญสำคัญวันไหนจะคุยวันไหนก็คุยไปยกเว้นแค่วันอังคารกับวันพุธเท่านั้น2วันนี้แหละครับเป็น2วันที่ไม่ควรจะคุยไม่ควรที่จะ ไปสร้างเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ข้อตกลงหรือสัญญาใดๆเพราะว่ามีโอกาสที่จะไม่ได้อย่างหวังมีโอกาสที่ตัวคุณเองนั้นจะไม่เป็นไปอย่างใจที่คุณต้องการสรุปความรวมๆนะครับดาวเสาร์ยังคงทับลัคนาราศีมังกรอยู่ยังมีความสำเร็จในทางที่ดีแล้วก็ดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์นะครับ3ดวงนี้ไปครองในตำแหน่งที่เป็นอัมพุเกณฑ์นะครับ เป็นองค์เกณฑ์ชนิดหนึ่งเป็นองค์เกณฑ์เป็นอัมพุเกณฑ์เป็นวาสนาที่ดีนั่นก็เท่ากับว่าชาวลัคนามังกรนั้นยังแฮปปี้ดีอยู่ในภาพรวมขอให้โชคดีสวัสดีครับ
ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย
สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล